และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ พิธีมอบรางวัลพระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายพรหมวิริยะกิจนุสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดพร้อมมอบรางวัลกิจกรรม มหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยมีนายดำรงมากระจันพัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงาน ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์โดยได้จัดพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ให้กับนายดำรงมากระจันพัฒนาการจังหวัด จากนั้นได้มีพิธีมอบโล่พระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขระดับจังหวัด ให้กับนายฉัตรธวัฒน์คงสมัครผู้ใหญ่บ้านทางซ้าย อำเภอบางสะพาน ส่วนรางวัลอื่นๆ มีพิธีมอบโล่รางวัลสิงห์ทอง ผู้นำและกลุ่มองค์กรแกนนำหลักสำคัญ ในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นจำนวนสี่รางวัล และพิธีมอบเกียรติบัตรครัวเรือนสัมมาชีพชุมชนตัวอย่างดีเด่นระดับจังหวัดหนึ่งรางวัลต่อมาได้มีพิธีมอบเกียรติบัตรกิจกรรมคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่งถึงสาม รวม หก ประเภทดังนี้ หนึ่ง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่น สอง ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนชายดีเด่น สาม ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหญิงดีเด่น สี่ กลุ่มหรือองค์กรชุมชนแกนนำหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่น ห้า ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลดีเด่น และ หก ครัวเรือนสัมมาชีพตัวอย่างดีเด่น จากนั้นพิธีมอบเกียรติบัตรกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ รางวัลกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดได้แก่ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านมะเดื่อทอง หมู่ที่ ห้า ตำบลเขาล้าน อำเภอทับสแก กองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับอำเภอจำนวน ห้า รางวัล มี หนึ่ง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังไสหมู่ที่ เจ็ด ตำบลไร่ใหม่ อำเภอสามร้อยยอด สอง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดอนจวง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลปากแพรก อำเภอบางสะพานน้อย สาม กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบึง หมู่ที่ สี่ ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง สี่ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านต้นทองหลาง หมู่ที่ เก้า ตำบลพงปราสาท อำเภอบางสะพาน ห้า กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านโป่งสำโรง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน และพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบ การน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสองจำนวน สี่ รางวัลสำหรับพิธีมอบเกียรติบัตรโครงการเชิดชูเกียรติ คนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี สองพั ห้าร้อยสิบสี่ จำนวน สอง รางวัลดังนี้ หนึ่ง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลเทศบาล เทศบาลเมืองพัทยา เขตดีเด่น สอง กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ส่วนรางวัลตำบลต้นแบบ การจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับเขตตรวจราชการได้แก่ ตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน จากนั้นได้มอบประกาศเกียรติคุณข้าราชการลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการดีเด่น กรมการพัฒนาชุมชน ทั้งในประเภทซื่อสัตย์สุจริต และประเภทสนับสนุน พิธีมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการที่ปฏิบัติราชการครบ ยี่สิบห้า ปี สังกัดกรมการพัฒนาชุมชนจำนวน สี่ ราย มีนางวรรณาหินศรีผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน นางจามจุรีลิ้มกุลวราภิวัฒน์ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน นางสราวรรณสังคหะ พัฒนาการอำเภอกุยบุรี นายเลอพัฒน์หินศรี นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางสะพาน และพิธีมอบวุฒิบัตรและเข็มวิทยาฐานะ ให้แก่ข้าราชการผู้ผ่านการฝึกอบรมโครงการพัฒนาข้าราชการ ที่อยู่ระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ หลักสูตรพัฒนาก่อนประจำการรุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งนาย นายนิรุตใจหวัง นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกุยบุรี
ผมยังไม่เริ่ม